I love you.
Yeah, trick. I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Trick. I said what I said. I'd rather be famous instead.
แอฟทักษอรพูดแบบนี้หลังนนกุลปล่อย
I let all that get to my head.
ภาพเซตใหม่ พร้อมแคปชั่นสุดคลั่งรักงานนี้ทำเอาไอจีเดือด
I don't care, I paint the town red.
นาทีนี้นะคะคงไม่มีใครฮอตเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมน่ะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันนะคะก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่มีพักกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขาค่ะล่าสุดนะคะหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยได้มาโพสต์ภาพเซตใหม่ขณะกำลังวาดภาพกับลุคหล่อกับเสื้อกล้ามสีดำเว้าลึกนะคะเห็นแผงอกเซ็กซี่บอกเลยว่าแต่ละช็อตนะคะหล่อบาดใจจนทำสาวๆเนี่ยจะวูบไปเลยค่ะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าวาดลมไปเรื่อยแล้วก็ข้อความภาษาอังกฤษว่า Paint the world full of you ซึ่งแปลได้ประมาณว่าภาพวาดที่เต็มไปด้วยคุณแหมแหมแหมแคปชั่นคุณเขาก็คลั่งรักไม่มีแผ่วจริงๆค่ะหลังจากที่โพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปด้านตัวแทนหมู่บ้านอย่างดีเจเป้วิศวะนะคะทนในความเซ็กซี่ของหนุ่มนนกุลไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าโหยเซ็กซี่เกินเนอะเนอะพร้อมแท็กหาแอฟทักษอรด้านคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรนะคะก็เข้ามากดหัวใจให้รัวๆพร้อมกับ reply กลับว่าฮือฮือแหมแหมแหมก็ไม่รู้ว่าที่ตอบฮือฮือเนี่ยเซ็กซี่หรือว่าห่วงกันนะคะคุณทักษอรซึ่งโพสต์นี้นะคะก็เรียกยอดไลค์ชาวเน็ตและก็สาวๆไปได้รัวๆนะคะกับลุคที่หล่อบาดใจแล้วก็แฝงไปด้วยความเซ็กซี่แบบนี้แต่เข้ามาส่งเสียงแซวมากมายนะคะอาทิเช่นหุยระวังมีคนมองบนเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะใดๆมีความแท็กอีกเดี๋ยวมีคนมามองบนไม่หยุดนะคะพี่เป้เนอะเนอะใจบางเลยค่ะดีเจเป้มาแต่ละทีไม่เคยผิดหวังขอบคุณตัวแทนหมู่บ้านค่ะฮือฮือคือดีใช่ไหมคะใจละลายกับนนกุลพี่แอฟโอเคใช่ไหมคะ คือหุ่นดีใช่ไหมคะ พี่แอฟเล่าอาการมาสิ พี่เป้คะ ฮือฮือยังไงดีคะ เสียววาบเลยค่ะ แค่ฮือฮือก็รู้สึกหนาวๆเลยค่ะ สักพักเดี๋ยวคงเอาเสื้อมาใส่ละ ฮือฮือเซ็กซี่จังเลยเนาะพี่แอฟ ลองอ่านคอมเมนต์ด้วยโทนเสียงต่ำละเย็นหลังวาบเลย เล่นกับใจอีกแล้วไม่กล้าพิมพ์เยอะเลยกลัวระบบคุณทักษะออน คิดถูกแล้วที่ไม่ต้อแรงระบบทักษะออนมาแล้ว ใจสั่นไปหมดสุดจะฮอต
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ